สวัสดีค่ะ พี่วีขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ สวัสดีค่ะ ทานแล้วคุณแม่ทานแล้ว คุณแม่ก็เปเฮียนะคะ คุณแม่ก็เปเฮียนะคะ ทั้งไอศกรีมทั้งดอกลีลาวดีขอบคุณมากๆนะคะ ตั้มเจโมขอมือหน่อยครับได้ค่ะ จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้แม่มุ้ยพาเฮียเดินออกกำลังกายใช่ไหม <laughs> แล้วมีแบบว่ามี FC ที่ดูเฮีย ขอมือเฮีย แม่มุ้ยก็เลยค่ะ ก็เลยแบบว่า อ่าฮะ แม่มุ้ยก็เลยค่ะแม่มุ้ยก็เลยแบบว่า เมื่อกี้ใครขอแม่มุ้ยจัดร่วมมาเดี๋ยวก่อนนะคะแม่มุ้ยดูไม่ทัน ต้องกราบขออภัยนะคะ กอดชาหน่อยหวานได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัตรประภาคือแม่มุ้ยจะเล่าให้ฟังก่อน เขาขอมือ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณพัตรประภาคือแม่มุ้ยจะเล่าให้ฟังก่อน เขาขอมือเฮียแม่มุ้ยก็เลยว่าเดี๋ยวมือหายนะ ไม่ใช่แม่มุ้ยนะมือหายแน่นะคะเฮียชาขอมือหน่อย ตามแม่มุ้ยจัดให้แล้วนะคะ รักลูกรักเอาขนมปะกินขนมไหมเอาขนมไหม สวัสดีค่ะ คุณสำราญไตเติ้ลกอดชาหน่อยได้ค่ะลูก บ่นพี่บ่น ฉี่หน้าห้องน้ำนะวันนี้ อย่านะฉี่หน้าห้องน้ำนะวันนี้ทำผิดฉี่หน้าห้องน้ำก่อนจะออกจากบ้านดีใจจะได้ไปวิ่งออกกำลังกายนะคะจะได้ไปวิ่งออกกำลังกายฉี่หน้าห้องน้ำวันนี้ ให้แม่มุ้ยจัดเลยไหมฉี่ห้องน้ำเหรอ ฉี่หน้าห้องน้ำเหรอฉี่ทำไมแต่เห็นไหมขอโทษทันทีรีบขอโทษก่อนเลยขอโทษก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบสองมุ้ยไม่ได้มา2 วันนะ <laughs> น็อกนะคะน็อกน็อกน็อกนะคะ คุณยายคุณแม่วาสินีขอบคุณนะคะขอบคุณดอกลีลาวดีนะคะเฮียชาสวัสดีครับก่อน เฮียชาสวัสดีครับแล้วนะคะแม่แม่โอ้ สวัสดีไม่หยุดโอ้สวัสดีไม่หยุด สวัสดีไม่หยุดเลยแม่แม่ สวัสดีค่ะ พี่วีขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ สวัสดีค่ะ ทานแล้วคุณแม่ทานแล้ว คุณแม่ก็เปเฮียนะคะ คุณแม่ก็เปเฮียนะคะ ทั้งไอศกรีมทั้งดอกลีลาวดีขอบคุณมากๆนะคะ ตั้มเจโมขอมือหน่อยครับได้ค่ะ จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้แม่มุ้ยพาเฮียเดินออกกำลังกายใช่ไหม <laughs> แล้วมีแบบว่ามี FC ที่ดูเฮีย ขอมือเฮีย แม่มุ้ยก็เลยค่ะ ก็เลยแบบว่า อ่าฮะ สวัสดี เนี่ยแม่น้องอินเตอร์หรือว่า คุณสำราญอย่างเงี้ย หรือว่าพ่อโก้อย่างเงี้ยจะเป็นช่วงรุ่นแรกๆที่ดูเฮียก็จะชอบนะคะจะไม่กลัวเฮียแล้ว นะคะ ชาขอจุ๊บแม่หน่อยน่ารัก รู้ไหมว่าเมือกหอยทากมันล้างออกยากมากเลยอ่ะแม่ฟิล์มปะ เมือกหอยทากชาล้างออกยากมากแม่ อือฮะ น้องทำท่าเหมือนจะงับหน้าแม่เลยแพตตี้น้องเป็นแบบนี้ท่าเขาเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหม คุณสำราญไม่กลัวเฮียแล้ว ดูชาแยกเขี้ยวไปหัวเราะไปค่ะน่ารักนะคะแม่มุ้ยดีใจนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่แม่หัวเราะให้แม่แม่ขำอันนี้คือเรื่องจริงนะ ใช่เครียดมาทั้งวันแล้วอย่างดูข่าวน้ำท่วมก็เครียดก็สงสารเด็กๆเนอะดูเฮียชาก็อย่าเครียดนะคะแม่มุ้ยขอร้องนะ ที่บ้านผมดุมากใครเดินริมกำแพงบ้านจะพุ่งใส่อย่างเดียวเห็นไหม